Take me home, I'm falling. Love me low, I'm rolling, losing control, body and soul. Mine's you for sure, I'm already.
สัพเพ สัตตา
สอบวันแรกนะคะ วันนี้
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
กิติยาไม่มา มาแต่พาวินีกับเดือนนภานะคะ
เกิด แก่ เจ็บตาย
สวย sunset ตอนสวยมาก
ด้วยความสาเหตุทั้งสิ้น
เราได้สอบที่ห้อง8
อเวรา โหนตุ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคนแถวนี้
สุโข โก อัพยาปัชฌา โหนตุ
ตอนนี้กิติยามาแล้วพร้อมกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง ตัวตึงของเราวันนี้ จะฟ้องแม่ว่าใหม่ดึงเสื้อ ใหม่ไม่ปล่อยเสื้อ แม่ดูไว้นะว่าใหม่มันแกล้ง ส่งให้แม่จริงด้วย ไป ไป ตอนนี้นะคะก็สอบเสร็จของวันแรกยังไม่เสร็จ <laughs> เหลือจีนครูจีนนะจ๊ะเรากำลังจะไปส่งวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีที่รักของเรา แล้วเราก็จะไปห้องจีน ไปห้องแน่ๆก่อนเพื่อไป จ่ายค่าสมัครมช.รอบ2นะจ๊ะ คุณรู้สึกยังไงคะตื่นเต้นไหมคะ
อีอุ่นไม่เตรียมของมาต้องให้กูมาเดินส่งเนี่ยวนไปวนมาโอ๊ย สภาพ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เขาปริ้นกันมาหมดแล้วดูมัน
เข้ามาสอบติดแล้วจ้า สอบจีนเสร็จแล้วจีนเลยว่าจีน จีนฟังพูดตอนนี้เราก็ไปถ่ายรูปหน้าพระศรีนะจ๊ะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่
บูมแมลงได้ไหม
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
โรงอาหารแล้ว มื้อเกือบสุดท้ายของม.6 ที่นี่ วัฒโน แบบ
โดนไหมวะ
แล้วเราต้องไปตรงไห
ปากกาดึงขึ้นมาแค่จะไม่ไปหาแต่ว่าใจก็ยังไม่กล้ากลัวเธอไม่ให้อภัยถ้าฉันคิดถึงเธอฉันบอกรักเธอเธอมาเห็นกัน
วออะ แล้วเราต้องไปตรงไหนอ่ะ
กอดกันมาก
ไปที่นี่เพื่อดูการเข้า
เก็บปากกานั้นไว้แล้วใส่กระเป๋าเอาไว้อย่าให้ใครมาได้ยินเสียงคำในหัวใจแค่
สมัครเหรอ แม่ แล้วยังไงต่อ
ฉันได้ รักเธอแค่นั้นก็พอหนึ่งชีวิตก็ดีเท่าไร
เออ นี่ไง เออ ใช่ โอ้
Just made my day and everything turns right.
ต่างนาน นี่ไงแล้วก็
I'm not moving on.
ปริ้น
It's when I said and look in your eyes. And baby, if you go, you tell me about the situation, I should really turn back. And it's fine.